ประกันสังคมเปิดกฎชัด เลิกจ้างแบบไหน หมดสิทธิ์รับเงินทดแทน ประกันสังคมเปิดกฎระเบียบให้ดูชัดๆ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ถูกเลิกจ้างแบบไหน หมดสิทธิ์รับเงินทดแทน หลายคนยังเข้าใจไม่ชัด กฎหมายคุ้มครองแรงงานและประกันสังคมจะให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ออกจากงานและอยู่ในสถานะว่างงาน ถูกไล่ออก ถูกเลิกจ้าง ว่างงาน โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์ตามข้อกำหนด และไม่ได้มีการกระทำความผิดใดๆ แต่หากเป็นกรณีที่ผู้ประกันตนเป็นผู้กระทำความผิด หรือมีเหตุบางข้อที่เข้าข่ายเงื่อนไขการทำให้นายจ้าง สามารถให้ออกจากงานได้โดยชอบโดยกฎหมาย ผู้ประกันตนจะไม่สามารถได้รับสิทธิชดเชย หรือเงินทดแทนใดๆ ตามกรณีต่อไปนี้ การทุจริตทำผิดกฎหมาย หากลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่ที่กระทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง เช่นลูกจ้างกระทำการโกงเงิน ยักยอกเงิน หรือแสวงหาผลประโยชน์จากบริษัทเพื่อไปเป็นของตนเอง จงใจทำให้บริษัทเสียหาย ลูกจ้างทำโดยความตั้งใจ หรือเจตนาจะสร้างความเสียหายให้แก่นายจ้าง หรือบริษัท ถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดชัดเจน โดยบริษัทนั้นสามารถเลิกจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ฝ่าฝืนข้อบังคับร้ายแรง การทำงานย่อมมีกฎระเบียบข้อบังคับ หรือคำสั่งจากนายจ้าง ที่ต้องถือเป็นข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หากลูกจ้างกระทำความผิด ฝ่าฝืน หรือทำผิดระเบียบอย่างร้ายแรง หรือกระทำความผิดซ้ำๆ แม้ได้รับจดหมายตักเตือนแล้ว ไม่มาทำงานติดต่อกัน 7 วัน ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ โดยไม่แจ้งลา ไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ติดต่อไม่ได้ต่อเนื่อง 7 วัน และทำให้นายจ้าง หรือบริษัทได้รับความเสียหาย และไม่มีเหตุผลอธิบาย การละทิ้งหน้าที่อย่างสมเหตุผล ประมาทเลินเล่อ การกระทำใดๆ โดยปราศจากความระมัดระวัง หรือละเลยในสิ่งที่ควรกระทำ ทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ติดคุก และต้องโทษคดี ลูกจ้างที่กระทำความผิด และถูกศาลพิพากษาให้รับโทษจำคุก นายจ้างมีสิทธิ์ให้ออกจากงานได้ทันที และลูกจ้างนั้นไม่สามารถเรียกร้องค่าชดเชย หรือเงินทดแทนใดๆได้ การถูกเลิกจ้าง หรือให้ออกจากงาน อาจเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่อยากให้เกิดขึ้น ยิ่งกรณีที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้า อาจจะทำให้ยิ่งลำบาก ยิ่งการลาออกโดยไม่มีความผิดติดตัว นอกจากจะเสียโอกาสดีๆแล้ว ยังเสียโอกาสในการรับสิทธิประโยชน์ และความคุ้มครองต่างๆด้วย